คำเตือนขององค์การอนามัยโลก นะครับที่เกี่ยวข้องกับเอเชียแปซิฟิก เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องเร่งทำการพิจารณา นะครับปัจจุบันรัฐบาลไทยเป็นประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะ ที่ทำการเปิดประเทศอย่างสมบูรณ์ นะครับแล้วก็จะเปิดประเทศให้ได้ทั้งหมดภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันตอนนี้ก็เริ่มต้นที่ภูเก็ตเซนต์บล็อกแล้วก็ไปที่สมุย และกำลังจะวางข้อกำหนดไปยังหมู่เกาะอื่นๆที่อยู่บริเวณภาคใต้ นะครับขณะเดียวกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะเริ่มดาวลงแต่การติดเชื้อก็ยังพุ่งสูงขึ้นเป็นหมื่นคนต่อราย การคลายล็อกจะเริ่มขึ้นช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมก็จะเริ่มมีการคลายล็อกอย่างเป็นทางการนะครับก็จะให้ทานอาหารได้ นะครับก็จะให้ทานครึ่งหนึ่งเพื่อทำการ ค้าขายได้ตามปกติแต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งสถานการณ์ในตะวันออกกลางโควิด สิบเก้า และการเอาคืนระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันตอนนี้ก็มีการปรับขึ้นสามวันติดต่อกันใครจะเติมน้ำมันรีบเติมนะครับหลังข้อมูลรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับพบอุปสงค์พลังงานพุ่งสูงสุดนับตั้งแต่ โรคโควิด สิบเก้า เริ่มขึ้นส่วน Wall Street ปิดบวกนะครับในกรอบแคบๆนะครับจับตาที่ประชุมประจำปีเฟด ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนะครับตลาดทุนฉุดทองคำขยับต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนย้ำจะจบภารกิจในอัฟกานิสถานภายในสิ้นเดือนนะครับสิงหาคมนะครับวันนักรบ ไอซิสนะครับจะพลีชีพโจมตีสนามบินคาบู นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันยุติการอพยพผู้คนออกจากอัฟกานิสถานนะครับตามกำหนดสิ้นเดือนนี้วันทหารของอเมริกันตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายขณะที่เจ้าที่ เผยเวลานี้มีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับความเสี่ยงมือระเบิดฆ่าตัวตายของกลุ่มไอซิสอาจจะก่อเหตุในกรุงคาบูนะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรได้มีการระบุนะครับบอกว่าอพยพคนมาแล้วกว่า เจ็ดหมื่น คนแต่ฝูงชนจำนวนมาก ยังคงออกันอยู่บริเวณนอกสนามบินกรุงคาบูด้วยความหวังจะได้เที่ยวบินเดินทางออกจากประเทศโดยระบุว่าเพื่อหลบหนีการแก้แค้นและการกดขี่ของตาลิบัน ที่เวลานี้กำลังเดินหน้าจัดตั้ง รัฐบาลชุดใหม่กลุ่มไอซิสก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาในระยะที่ผ่านมา ในขณะที่ตาลิบันก็มีการขอให้ผู้หญิงอัฟกันที่มีงานทำอยู่บ้านไม่ก่อไม่ไปก่อนนะเพื่อให้เกิดความปลอดภัย กลุ่มตาลิบันนะครับได้มีการขอให้ผู้หญิงอัฟกันที่ทำงานนอกบ้านหยุดงานนะครับและใช้ชีวิตอยู่บ้านไปก่อนในช่วงเวลานี้เนื่องจากยังไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของพวกเธอ จากนักรบอิสลามิสต์ได้ นะครับชาอีฮุลเลาะห์นะครับโฆษกของกลุ่มตาลิบันได้มีการแถลงว่าสตรีไม่ควรออกไปทำงานนอกบ้านในเวลานี้ซึ่งเป็นถ้อยแถลงที่ทำให้ เป็นผู้สังเกตการณ์ต่างชาติเริ่มมีการตั้งคำถามว่าตาลิบันรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานแก่สตรีมากขึ้นตามที่สัญญาไว้จริงหรือไม่ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ยิงผู้หญิงเสียชีวิตไปหนึ่งราย เนื่องจากไม่ใส่ผ้าคลุมหน้าในขณะที่แฮกเกอร์นะครับรายหนึ่งก็มีการแฉผู้คุมจัดหนักฮะผู้ต้องขังอิหร่านให้คุมตัวนักโทษนะครับ ด้วยการเมืองนะครับ หัวหน้า ทัณฑสถานของอิหร่านออกมาขอโทษเมื่อต้นสัปดาห์หลังจากถูกแฮกเกอร์นะครับแพร่คลิปแฉเหตุการณ์ล่วงละเมิดนะครับของผู้คุมต่างๆนานาที่เรือนจำเอวินอันเลืองชื่อของกรุงเตหะรานซึ่งเป็นสถานีที่ควบคุมตัวนักโทษทางการเมืองและ ชาวต่างชาติหลายราย มือแฮกเกอร์เจาะระบบของเรือนจำและฉายภาพกล้องวงจรปิดขึ้นจอมอนิเตอร์ของผู้คุม เป็นภาพที่ผู้คุมกำลังทำร้ายนักโทษและหนึ่งในเหตุการณ์นั้นนะครับรวมไปถึงกรณีผู้ต้องขังรายหนึ่งที่ถูกลาก ไปยังตามพื้นนะซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มผู้ต้องหาที่ ติด นะฮะอยู่ในเรือนจำก็เป็นคนของกลุ่มตาลิบันเป็นสำคัญที่กำลังเดินอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่จีนคนละหมัดคราวนี้ก็จะมีการท้าตรวจแลบสหรัฐอเมริกาถ้าเจอต้นตอโควิด สิบเก้า ดักคออเมริกาเตรียมแพร่ข่าวกรองนะครับ จีน วิพากษ์วิจารณ์ นะครับสหรัฐอเมริกาเล่นเกมการเมืองในความพยายามแกะรอยตามหาแหล่งกำเนิดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเรียกร้องให้มีการตรวจสอบห้องปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาก่อนหน้าที่ ประชาชนข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาจะมีการเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านะครับสหรัฐอเมริกามีเจตนาที่จะคลี่คลาย ความไม่ลงรอยในบรรดาหน่วยงานข่าวกรองต่างๆที่กำลังพิจารณาทฤษฎีต่างๆไม่ว่าจะเป็น โควิดสายพันธุ์ใหม่อุบัติขึ้นได้อย่างไรในนั้นก็รวมถึงทฤษฎีหลุดออกมาจากห้องแลบของจีนโดยอุบัติเหตุ ซึ่งเคยถูกปฏิเสธไปแล้ว ความเคลื่อนไหวของจีนมีขึ้น นะครับขณะที่เจนสกี้นะครับโฆษกทำเนียบขาวเปิดเผยนะครับตั้งแต่วันพุธที่ สิบห้า สิงหาคมว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับสำเนาและสรุป รายงานสุดยอดเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ซากี้ระบุว่าประชาชนข่าวกรองกำลังทำงานกันอย่างว่องไวในการเตรียมรายงานเวอร์ชันที่ไม่เป็นความลับสำหรับการแพร่ระบาด ต่อสาธารณชนอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ให้กรอบเวลาว่าจะมีการเผยแพร่เมื่อใด นะครับในขณะที่เหตุการณ์ตอนนี้สถานทูตจีนในกรุงวอชิงตัน นะครับได้โพสต์ข้อความบน Twitter เรียกร้องให้องค์กรอนามัยโลกสืบสวนนะครับ ฐานทัพฟอร์ตดีทริกนะครับและมหาวิทยาลัยแคโรไลนาโดยความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สถานทูตจีนอ้างว่าสื่อมวลชนสหรัฐอเมริกาปฏิเสธนำเสนอข้อเรียกร้องดังกล่าว ก่อนหน้านี้นะครับผู้แทนทูตจีนประจำสหประชาชาติเรียกร้องผู้นำขององค์การอนามัยโลกดำเนินการตรวจสอบนะครับสืบสวนปฏิบัติการต่างๆของสหรัฐเช่นกัน นะครับมาโค รูโบโอฮะสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาและรีพับลิกันเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ไวรัสโควิด สิบเก้า จะหลุดออกจากห้องปฏิบัติการของจีนในขณะที่มีการระบุถึงถ้อยแถลงเร่งเร้ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน เผยแพร่รายงานในส่วนที่ไม่เป็นความลับในทันทีอเมริกันชนจะได้รู้ว่ารัฐบาลของเรารับรู้เกี่ยวกับการกำเนิดโควิด สิบเก้า นั้นมาจากไหน นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็มีรายงานล่าสุดว่ามีการระงับใช้นะครับโมเดอร์นาจำนวน หนึ่งจุดหกสาม ล้านโดสพบการปนเปื้อนที่แปลกปลอม รัฐบาลของญี่ปุ่นจะระงับการใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาจำนวน หนึ่งจุดหกสาม ล้านโดสหลังมีรายงานว่าพบการปนเปื้อนหลายช็อตนะครับหลายล็อต จากการเปิดเผยของผู้ผลิตยาทาเกดะ กระทรวงสาธารณสุขทาเกดะรับผิดชอบด้านการจำหน่ายจ่าย วัคซีนโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นเผยว่ามีรายงานจากศูนย์วัคซีนหลายแห่งพบสารแปลกปลอมเข้าไปในขวดวัคซีน ซึ่งยังไม่ได้เปิดในหลายล็อตโดยเฉพาะนะครับโมเดอร์นายังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับสารปนเปื้อนในขณะที่ญี่ปุ่นมีการติดเชื้อโควิดสะสมแล้ว หนึ่งจุดสามสี่ ล้านคน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม รายและพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศอยู่ภายใต้ข้อจำกัดสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในขณะที่นะครับออสซี่ ติดโควิด สิบเก้า วันเดียวทะลุ หนึ่งพัน คนครั้งแรกโรงพยาบาลซิดนีย์ต้องตั้งเต็นท์รับผู้ป่วยฉุกเฉิน ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันในออสเตรเลียพุ่งทะลัก หนึ่งพัน คนนะครับตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดขณะที่โรงพยาบาลใหญ่สองแห่งในนครซิดนีย์ ต้องตั้งเต็นท์นอกอาคารรับผู้ป่วยฉุกเฉินที่เพิ่มขึ้นอย่าง รวดเร็วนะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกชี้บอกว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เอเชียแปซิฟิก เข้าขั้นวิกฤตนะครับ แนะทุ่มเทสกัดการแพร่เชื้อเสี่ยงนะครับอุบัติตัวกลายพันธุ์ใหม่ องค์การอนามัยโลก นะครับหรือ WHO บอกว่าโรคระบาดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตต้องทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้เพื่อสกัดการแพร่เชื้อหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวของกลายพันธุ์ใหม่ๆที่อันตรายกว่าเดิม นะครับทาเคชิคาซาอินะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาค <coughs> เอเชียแปซิฟิกนะครับเน้นย้ำว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตในแถบ เอเชียแปซิฟิก กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับส่วนใหญ่สืบเนื่องมาจากการกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าไวรัสกลายพันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายเชื้อได้มาก ในช่วงสองสัปดาห์ของเดือนสิงหาคมภูมิภาคแห่งนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อใหม่ มีผู้เสียชีวิตคิดว่าเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตรายใหม่ทั่วโลก นะครับ มัตสุอินะครับบอกว่าปัจจัยต่างๆที่เป็นตัวสนับสนุนเพิ่มขึ้นของเคสผู้ติดเชื้อนะครับในภูมิภาคนี้มีทั้งการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าการบังคับใช้มาตรการสาธารณสุขทางสังคมไม่พอเพียงหรือไม่ปฏิบัติตามรวมถึงความยากลำบากในการตรวจหาผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการหรือเคสเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นปัญหาของเอเชียแปซิฟิกที่กำลังมีตัวเลข ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ไต้หวันก็มีการทุ่มงบประมาณถึง หนึ่งจุดสี่สี่ พันล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับซื้อเครื่องบินขับไล่ ฝูงใหม่ทำการต่อต้านจีน นะครับรัฐบาลไต้หวันประกาศวงเงินงบประมาณกลาโหมปีหน้าเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่มากนัก ทว่ามีการจัดสรรเงินก้อนใหญ่จึงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นะครับเพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่สะท้อนความพยายามเสริมเขี้ยวเล็บเพื่อต้านภัยคุกคามจากจีนซึ่งนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับในขณะที่ เหตุการณ์ที่น่าสนใจ นะครับยังเป็นประเด็นเรื่องของภาวะการก่อการร้ายฮะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและตะวันตกให้ประชาชนหลีกเลี่ยง มุ่งหน้าไปยังกรุงคาบู นะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในขณะที่ ผู้ว่าคนใหม่แฉนะครับนิวยอร์กซุกใต้พรมรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายนะครับซึ่งก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ นะครับซึ่งอ้างอิงข้อมูลการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใน ผู้ว่าคนใหม่ในรัฐนิวยอร์กนะครับเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากกว่ารายงานภายใต้การบริหารของอดีต ผู้ว่าการรัฐแอนดรูว์คูโอโมถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ราย พร้อม สัญญา ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจะมีความโปร่งใสมากขึ้น เพียง นะฮะวันที่สองที่เธอก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐแห่งนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญเอเชียแปซิฟิกยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังพุ่งสูงขึ้น นะครับและไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงองค์การอนามัยโลกนะครับก็เตือนบอกว่าต้องทำทุกวิถีทางในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะที่ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ นะครับไต้หวันก็มีการซื้อเครื่องบินเพิ่มนะครับจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็กำลังหว่านล้อมไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม เพื่อทำการกดดันจีนเป็นสำคัญ เพื่อแย่งแหล่งน้ำมันและแหล่งพลังงานนะครับในทะเลจีนใต้ ในขณะที่ตะวันออกกลางตอนนี้สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้ที่มีการถอนกำลังออกมาจากอัฟกานิสถานยืนยันฮะจะเป็นไปตามกำหนดนะครับที่จะมีการถอนพลเรือนและถอนทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถาน ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับผมเรียนหุ้นส่วน นะครับว่าคำเตือนขององค์การอนามัยโลก นะครับที่เกี่ยวข้องกับเอเชียแปซิฟิก เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องเร่งทำการพิจารณา นะครับปัจจุบันรัฐบาลไทยเป็นประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะ ที่ทำการเปิดประเทศอย่างสมบูรณ์ นะครับแล้วก็จะเปิดประเทศให้ได้ทั้งหมดภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันตอนนี้ก็เริ่มต้นที่ภูเก็ตเซนต์บล็อกแล้วก็ไปที่สมุย และกำลังจะวางข้อกำหนดไปยังหมู่เกาะอื่นๆ ที่อยู่บริเวณภาคใต้ นะครับขณะเดียวกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะเริ่มดาวลงแต่การติดเชื้อก็ยังพุ่งสูงขึ้นเป็นหมื่นคนต่อราย การคลายล็อกจะเริ่มขึ้นช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมก็จะเริ่มมีการคลายล็อกอย่างเป็นทางการนะครับก็จะให้ทานอาหารได้ นะครับก็จะให้ทานครึ่งหนึ่งเพื่อทำการ ค้าขายได้ตามปกติแต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ ผมเรียนว่าตอนนี้สหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาได้มีการวางข้อกำหนดคำเตือนเรื่องการเดินทางมายังประเทศไทย ทำให้การเปิดประเทศนะครับกำลังเป็นอุปสรรคเพราะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งสูงขึ้น ทะลุหมื่นรายติดต่อกันก่อนหน้านี้ทะลุ สองหมื่น ราย new high แล้ว new high อีก new high แล้วแล้วก็ new high อีก นะครับจากเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวส่งผลทำให้ประเทศฝั่งยุโรปมีการออกคำเตือนเรื่องการเดินทางมายังประเทศไทยส่งผลกระทบต่อ นะครับเรื่องของการเปิดประเทศเรื่องของภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์นะครับที่เริ่มทำเรื่องสมุยที่เริ่มทำนักท่องเที่ยวที่จะแห่เข้ามาก็ประสบปัญหาและมาไม่ได้มาตัวเปล่าเอาโควิด สิบเก้า มาด้วยถึงแม้ว่าจะมีการตรวจ นะครับว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนไปแล้วก็กลับมาติดโควิด สิบเก้า กันอีกนะครับซึ่งส่งผลทำให้โรงเรียนผู้ประกอบการต่างๆก็ต้องปิดกิจการกันไป นะครับสำหรับวิธีการจะแก้ปัญหาในประเทศไทยผมยืนยันนะครับนั่งยันตีลังกายันต้องจัดการเริ่มต้นในการแก้ปัญหาจากปัจจัยภายนอกก่อนถ้าไม่แก้ปัจจัยภายนอกนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาด้วยความยากลำบากสายการบินต่างๆก็จะไม่สามารถบินได้ตามปกติโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงตอนนี้สายการบินก็เจ๊งกันเป็นแถวการบินไทยดีขึ้นเพราะขายทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับที่ได้ผลกำไรนะครับในเจ้าของเขาเรียกว่าเจ้าหนี้ก็หวังจะได้เงินส่วนนี้เพื่อหวังผลกำไรและปันคืนก็ขายทรัพย์สินของการบินไทย นะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผิดผมเคยเรียนแต่แรกนะการแก้ปัญหาการบินไทยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผิดถึงแม้ว่าจะมีผลบวกขึ้นมาแต่ผลบวกที่ว่าเนี่ยมันมาผลบวกจากการขายทรัพย์สินของการบินไทยเองอันนี้เป็นวิธีการที่เจ้าหนี้พยายามหาเงินเอาคืนให้ได้ซึ่งเป็นวิธีที่เสี่ยงมากในระยะยาวนะครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า การเปิดประเทศยังคงเป็นประเด็นที่เสี่ยง นะครับและรัฐบาลและก็สาธารณสุขก็ยืนยันว่าจะเปิดประเทศให้ได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็ออกมาเตือนว่าให้ทำทุกวิถีทางในการสกัดโควิด สิบเก้า แต่ประเทศไทยยังคงเปิดประเทศนะครับยังคงให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาถือว่าเป็นความเสี่ยง การแก้ไขในเชิงการสังเคราะห์ต้องเริ่มต้นที่การปิดจากปัจจัยภายนอกเมื่อให้เข้าสู่ปัจจัยภายในจากนั้นก็แก้จากปัจจัยภายในแล้วก็เริ่มสตาร์ทกันใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ